สวัสดีครับทุกคน ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในพม่าวันนี้นะฮะจะมีความร้อนแรงอยู่ตลอดเวลา เพราะมีรายงานข่าวนะครับว่าได้เกิดแฟลชม็อบเกิดขึ้นในเมืองย่างกุ้งนะครับ เมื่อมีผู้ประท้วงกลุ่มหนึ่งนะฮะเดินชูป้ายและธงของสหภาพนักศึกษา พร้อมกับข้อความว่าจากการแก้ไขวิกฤตจนถึงการต่อต้านเผด็จการทหาร และสันติภาพต้องได้มาจากการต่อสู้ รวมถึงยังมีกองทัพของอารักัน ที่ทำการโจมตีกำลังเสริม จากทหารพม่านะฮะที่ส่งเข้าไปเพื่อช่วยกองพันทหารราบเบาที่ 205 ทางกลุ่มอารักันเนี่ยได้อ้างว่าเขาสามารถยึดอาวุธและเครื่องกระสุนจากการดักซุ่มโจมตีในครั้งนี้นะฮะ หลังจากสถานการณ์ต่างๆนะครับ ที่มินอ่องหลายได้เผชิญอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ทำให้เขาต้องเดินหน้าพูดคุยเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น โดยตัวเขาเองเนี่ยนะฮะ พูดคุยเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ตัวเขาเนี่ยได้เคยเสนอและให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชน ชาวพม่าว่าเขาต้องการให้มีการจัดการเลือกตั้ง เพื่อนำพม่ากลับมา ปกครองภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขณะที่มีภาพ ที่มินอ่องหลายได้พบกับเจ้าหน้าที่ทหาร และครอบครัวของเขาในเมืองพสิมในเขตอิรวดี ซึ่งดูแลโดยกองบัญชาการตะวันตกเฉียงใต้ เขาได้กล่าวกับกองกำลังนะครับว่าเขาได้วางรากฐาน สำหรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น และยังกล่าวหากับกลุ่มพันธมิตรพาราดอนภาพ ที่ทำให้แผนการของเขาเนี่ยนะฮะ ที่จะทำให้พม่าเนี่ยมีการจัดการเลือกตั้งเนี่ยต้องสะดุด โดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มินอ่องหลายได้ต้อนรับเอกอัครราชทูตคนใหม่ จากบราซิลและก็อียิปต์ และยังหารือเกี่ยวกับประเด็น การเตรียมการเลือกตั้งของรัฐบาล โดยกองทัพเมียนมาเนี่ยนะฮะ ยังเชื่อมั่นในการเลือกตั้ง ตามระบอบประชาธิปไตย โดยมินอ่องหลายมักจะกล่าวว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นทั่วประเทศเมียนมาอย่างแน่นอน ถึงแม้อย่างที่เรารู้กันดีนะฮะว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลเนี่ยภายใต้การนำของมินอ่องหลายเนี่ยนะฮะ จะเสียพื้นที่ รวมทั้งเมืองต่างๆไปแล้วกว่า 30 เมืองให้กับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ และทางรัฐบาลของมินอ่องหลายเนี่ยกำลังดิ้นรนอยู่นะครับเพื่อที่จะปกป้องเมืองอีกหลายๆเมืองในหลายๆรัฐจากการโจมตีของกลุ่มชาติพันธุ์รวมถึงกลุ่มพันธมิตรต่างๆที่ต่อต้านระบอบการปกครองของเขาจากความสูญเสียทั้งหมดที่มินอ่องหลายได้เผชิญอยู่เนี่ยนะฮะมันทำให้ฝั่งของรัฐบาลเนี่ย ไม่สามารถที่จะดำเนินการสำรวจสำมะโนประชากรเพื่อจัดเตรียมการเลือกตั้งได้ทำให้ในความเป็นจริงแล้วนะครับการเลือกตั้งเนี่ยไม่สามารถกำหนดดีเทลต่างๆเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่มินอ่องหลายเป็นคนเสนอโดยในปัจจุบันเนี่ยนะครับ พลเอกอาวุโสมินอ่องหลายเนี่ย เผชิญกับความกดดันอย่างหนักในการเรียกร้องให้เขาก้าวลงจากตำแหน่งไม่ใช่จากฝ่ายต่อต้านเขาเท่านั้นนะฮะ ยังรวมถึงฝ่ายที่เคยสนับสนุนเขาอีกด้วยเพราะความพยายามของมินอ่องหลายเนี่ยนะครับในการเป็นผู้นำกองทัพและบริหารประเทศมาตลอดในช่วง3ปีนับตั้งแต่ที่เขาก่อรัฐประหารถูกมองว่าการบริหารของเขาไร้ความสามารถโดยสิ้นเชิงนะครับจากแรงกดดันที่มีต่อผู้นำรัฐบาลอย่างมินอ่องหลายเนี่ยที่ทำให้มินอ่องหลายเนี่ย เผชิญกับสถานการณ์ยากลำบากในปัจจุบันเนี่ยนั่นก็คือความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายและความสูญเสียอย่างรุนแรงนะครับที่กองทัพได้รับย่อมทำให้เกิดความไม่พอใจที่อย่างลากลึกลงไปถึงนายทหารชั้นผู้ใหญ่ในกองทัพโดยมีอดีตนายทหารคนหนึ่งนะครับได้โพสต์ความคิดเห็นลงบนโซเชียลมีเดีย ที่ยืนยันว่าผู้บังคับบัญชานะฮะ ที่ยอมจำนนต่อกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ย ควรได้รับการลงโทษอย่างรุนแรงเพราะจากการที่รัฐบาลทหารพม่านะครับ สูญเสียเมืองเอกอย่างเล้าก่าย ให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ไปเนี่ยการสูญเสียเมืองในครั้งนี้นะครับ มีนายทหารยศนายพลจำนวน6นายด้วยกันนะครับ ที่ยอมจำนนต่อกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยย่อมสร้างความไม่พอใจให้กับอดีตนายทหารคนดังกล่าวนะครับที่โพสต์ข้อความลงบนโซเชียลมีเดีย ในขณะที่การจับกุม นายพลจัตวา6นายเนี่ยนะฮะที่ยอมจำนนต่อกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยนายทหารทั้ง6นายนะครับได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต ทำให้ครอบครัวของพวกเขานะครับตกอยู่ภายใต้ความเครียดอย่างรุนแรง ในขณะที่ครอบครัวของพวกเขายังต้องเผชิญกับการข่มขู่และการถูกขู่ว่าจะลงโทษ จากผู้บังคับบัญชาทำให้ในตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา มีข้าราชการรวมถึงบุคลากรของทางรัฐบาลนะครับหลบหนี ออกนอกประเทศถ้าเรามองดูดีๆนะครับ รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกอาวุโสมินอ่องหลายเนี่ยนะครับมีความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันจึงทำให้เกิดมีการเรียกร้องเพิ่มมากขึ้นให้มินอ่องหลายเนี่ย ก้าวลงจากตำแหน่งเพราะเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับมีพระภิกษุหัวรุนแรง ที่ช่วยจัดตั้งกลุ่มติดอาวุธที่คอยสนับสนุนรัฐบาลทหารของมินอ่องหลาย ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวสอบสวนหลังจากที่เขา เข้าร่วมเรียกร้องให้มินอ่องหลายเนี่ยลงจากตำแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขายังบอกกับฝูงชนที่มารวมตัวกันเพื่อชุมนุมประท้วง ในเขตมันดาเลว่ามินอ่องหลายสมควร ลงจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารและส่งมอบการควบคุมให้กับรองนายพลอาวุโสโซวิน โดยเมื่อไม่นานมานี้นะครับ มีรายงานว่ารองรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การต่างประเทศของจีน ได้ขอเข้าพบกับอดีตผู้นำเผด็จการอย่าง ตานช่วยที่บ้านพักของเขา และมีรายงานว่าทางการจีนเนี่ยนะฮะ ยังทำการขอพบที่ปรึกษาแห่งรัฐอย่างอองซานซูจี แต่คำขอดังกล่าวนะครับก็ถูกปฏิเสธโดยรัฐบาลทหารของมินอ่องหลาย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนับตั้งแต่การเกิดรัฐประหารที่ทางการจีนขอเข้าพบเพราะมีเจ้าหน้าที่จีนระดับสูง หลายคนนะครับ ได้เข้าพบตานช่วยตลอดช่วง3ปีที่ผ่านมา มันจึงทำให้เกิดข่าวลือในกลุ่มผู้ต่อต้านรัฐบาลทหารพม่า เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภายใน ของรัฐบาลทหารพม่าอย่างต่อเนื่อง โดยมีการคาดเดาต่างๆนานา ในหมู่กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ว่าทางการจีนเนี่ย ต้องการจะกำจัดมินอ่องหลายและจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นมา โดยทั้งนี้นะครับนักวิเคราะห์ยังได้กล่าวไว้ว่าการกำจัดมินอ่องหลาย เพียงคนเดียวเนี่ยไม่เพียงพอที่จะโค่นล้มระบอบของเขาได้คำถามที่อยู่ในใจของทุกคนตอนนี้คงหนีไม่พ้นว่ายังมีใครอีกบ้างที่ยังอยากให้มินอ่องหลายอยู่ในอำนาจเราคงต้องจับตาดูกันนะครับว่าจากเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ยที่การสู้รบยังคงดุเดือดอยู่ในหลายพื้นที่ของประเทศพม่า มันจะทำให้มีการเลือกตั้งได้จริงหรือและมินอ่องหลายจะหาทางลงให้กับตัวเขายังไง คงต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ